ปีโป้
อะไร
กินปีโป้นะมันจะได้มีความชุ่มชื้นแล้วทรงผมไปทำ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอยากได้ฮัตบีอยากได้ฮัตบี
โอ้ยอยากได้อันนี้ด้วยเหรออยากได้อะไรอีกไหมอ่ะ
อยากกินฮัตบีแกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
อ้าวกินหมดแล้ว
แกะมาให้แกะฮัตบีให้
โอ้ยเว้ยเดี๋ยว
แกะให้ดีๆ
เอาที่ผามีสิ
มันย่อยจะแกะคือกันเนี่ย
อย่าใช้ปากป้อนเหมือนยอดผานะพี่ล้มเลยนะ
เอาปากป้อน
มันที่มาประเทศไทยมือบอกก่อนนะ
เอาปากป้อน
โอ้ยเอากิน
เอาดีๆเอาป้อนก็ป้อนกับปากดีสิ
โอ้ย
โอ้ย
ที่อยู่บ้านไม่เห็นเช็ดอย่างนี้เลย
ไปให้แม่เขาหวีผมลงให้เลยนะ
เออ
จะ
ว่าไง
มาพูดกับทรงผมผม
ทำไม พูดแล้ว
ระวังคอเคล็ดได้
เคยผมจะติดแล้วเนาะ
2 วันแล้วนะคุณปาย เมื่อวานนี้คุณให้ดอกกุหลาบเขา
ครับ
วันนี้คุณให้ลูกอมฮาร์ดบีทเขาอีก
อันนี้เขาเอาธนบัตรมาให้ผมมา
อ๋อแลกกัน